มอเตอร์โชว์ครั้งนี้ถ้าใครที่มองหารถกระบะหรือรถตู้ไฟฟ้าเนี่ยแล้วรอว่าจะเปิดตัวเนี่ยผมบอกเลยนะไม่ต้องรออย่างล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่า อีซูซุเนี่ยจะออกเป็นตัวโมเดลที่เป็น concept car มาให้ดูแต่กว่าจะขายเนี่ยเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่รถไฟฟ้าเนี่ยลองคิดดูว่าถ้ารถกระบะรถไฟฟ้าหรือตู้รถไฟฟ้าเนี่ยแล้วเราต้องวิ่งเยอะขนาดนี้แล้วต้องไปชาร์จทีนึงครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเนี่ยเราจะทำงานจริงๆได้ไหมและยังไม่รวมนะว่ามันจะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่เพราะว่าพอรถเนี่ยมันบรรทุกหนักเนี่ยระยะทางมันก็วิ่งได้ลดลงแล้วผมก็ยังไม่เห็นนะว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยจะมีใครเนี่ยที่ทำจริงจังเรื่องรถตู้หรือรถกระบะเพราะฉะนั้นนะผมบอกได้เลยว่าซื้อได้เลยครับแนะนำรถป้ายแดงที่มีอยู่ตอนนี้ราคาก็ดีดอกเบี้ยก็ถูกตอนนี้เขามีแต่รถแข่งกันเพราะธุรกิจรถป้ายแดงตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีมากลองมาถามโปรโมชั่นเพิ่มดูนะครับว่าในมอเตอร์โชว์เนี่ยเขามีอะไรให้บ้างแต่หากใครเนี่ยอยากประหยัดค่าใช้จ่ายอยากผ่อนน้อยๆไม่เอาเงินเยอะๆเนี่ยต้องไปดาวน์รถเนี่ยมามองหารถมือสองดีกว่าอย่างกระบะรีโวผมเนี่ยข้างหลังเนี่ยประหยัดไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกห้าง หกเจ็ด แสนตอนนี้ปีสิบแปด สิบเก้าเนี่ยขายกันอยู่แค่ สามแสนกลางๆผ่อน หกเจ็ด พันก็ได้รถแล้วแต่ถ้าใครเนี่ยกังวลว่ารถมือสองเนี่ยจะโดนย้อมแมวมาไหมสภาพดีไหมชนหนักมาหรือเปล่าแล้วมีการรับประกันไหมเนี่ยออกไปแล้วพังหรือเปล่า อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ของเราเนี่ยรถทุกคันนะครับเรารับประกันนะว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อหรือกอใหม่หากพบภายหลังเนี่ยเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเราจะมีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยหลังจากที่ออกรถกับเราไปแล้วเนี่ยหากใครอยากสอบถามราคาเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อได้ครับที่เจมอ๊อกเล็ตธ์ออโต้